สวัสดีครับ พบกับกิจกรรมประจำต้นเดือนนะ ก็ทุกต้นเดือนนะครับ ก็จะเจอกิจกรรมสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงนะครับ อยู่ในลอตโต้นะครับ ตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะ วนเข้ามานะ ก็จะมีพวก หุ่นนะครับ พวกตัวตลก ปักเป้า จระเข้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดนะครับ จระเข้เป็นตัวหลักในลอตโต้นะ ก็เดี๋ยวเราจะสุ่มเล่นๆนะครับ สัก 6-7 ดอกนะ โอเคครับ เราก็สุ่มไป 8 ดอกนะครับ ก็ไม่ได้นะ ก็ตัวล่าสุดนะครับ ตัวที่ดีที่สุดก็จะเป็นเต่าๆนะ ก็ ตัวตลกดีไหม มุมมองผมเลยนะ ก็ ล่าสุดอะอาวุธอย่างปืนอวกาศนะครับ หรือปืนหลุมดำเนาะ ก็จะทำให้เรานะครับ หนีจากหลุมดำไม่ได้เนาะสำหรับสายแม่นยำ แต่ว่าตัวตลกนะครับ สามารถกด skill ได้นะ แล้วกด skill ก็น่าจะ มีโอกาสนะครับ ที่จะออกจาก หลุมดำนะ แต่ถ้าดวงซวยๆนะครับ ย้ำว่าดวงซวยซวย ทำไมถึงใช้คำว่าสองซวยครับ คือซวยจัดนะ อาจจะ teleport กลับมาอยู่ที่เดิมนะ หรืออยู่ในวงอะ แต่ก็มีโอกาสที่จะออกนอกวงเหมือนกัน ก็ในส่วนของหน้ากิจกรรมนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 อ่ะ ก็จะมีกิจกรรมนี้เข้ามาด้วยนะ เมื่อใช้จ่ายคูปองนะครับ เราก็จะได้เพชรกลับคืนมา อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับ ดีสุดๆเลยแหละสำหรับสายเติมหรือสายใช้จ่ายคูปองนะ เพราะว่า อย่างที่เราจ่ายไป 1,200 นะครับ ก็ได้กลับมาเกือบ 1,200 นะ 100 300 600 เนี่ย 600 แล้วนะ เห็นไหมเกือบ 1,200 เลยนะ คุ้มมากอ่ะ ก็สำหรับการใช้จ่ายปองนะ ในกิจกรรมต้นเดือนนะครับ พยายามนะครับ ให้รอบการใช้จ่ายปองอ่ะ ให้มันอยู่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะ พยายามไม่ได้นะครับ ถ้าใครนะครับ ถ้ารอบไม่ได้นะ ก็แนะนำนะครับ อย่างพาร์ทเนี่ย หรืออย่างพวก เพชรรายวันอ่ะ เพชรรายเดือนอ่ะ แนะนำเลยครับ หยุดไปก่อนสัก1เดือนอ่ะ สมมุติว่ามันหมดวันที่ 16 17 อ่ะ ก็หยุดไปก่อนแล้วค่อยมาเติมวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 อ่ะ แนะนำว่าวันที่ 2 วันที่ 3 ก็ได้นะ กำลังดีเลยครับ เนี่ย เราก็ใช้จ่ายนะครับ ใช้จ่ายคูปองนะ เราก็มาซื้อ ตรงนี้ครับเพชรรายเดือนนะวันละ150ส่วนตรงนี้นะครับเราได้ฟรีๆอยู่แล้วนะเมื่อเราเติมคูปองนะครับ100 บาทขึ้นไปจาก True Money Wallet Razer นะครับ Razer 100 บาทขึ้นไปนะส่วน Razer ต่างประเทศนะครับก็300 ปองขึ้นไปอ่ะ ส่วนในเกม นี้เท่าไหร่อ่ะน่าจะต้อง400 ปองขึ้นไปนะเพราะว่านี่คือขั้นต่ำแล้วนะครับ มาดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างนะครับ ร้านค้านะครับก็จะ เอาตัวกุญแจสมบัติมาครับ ในราคาลด 50% เนาะเพราะว่านี่ครับจาก600 ปองนะเหลือ300 ปองครับ10 ดอก ถือว่าราคาดีนะเฮ้ย รอบนี้เขาแจกไข่อีเตอร์ด้วยนะ เฮ้ยแจ่มว่ะ แล้วก็ในส่วนของปีศาจไฟทักษะนะครับอันนี้ก็เหมาะกับสายเติมนะเอามาอัปเกรด skill สัตว์เลี้ยงระดับตำนานนะถ้าเราไปสุ่มอ่ะโอ้โหหมดหลายพันปองอยู่นะ แต่ถ้าเราซื้อตัวนี้นะครับเอามาอัปเกรด skill อ่ะคุ้มกว่านะ แล้วก็จะมีพวก Angel Slime นะครับอันนี้ก็อัปเกรดเลเวลนะ ตาสัตว์เลี้ยงตำนานนะครับอันนี้เอามาทำต้านธาตุนะครับแล้วก็สุดท้ายครับสลามพลังนะครับอันนี้ก็ปลุกสัตว์เลี้ยงนะปลุก status ของสัตว์เลี้ยงนะครับ อีตัวเองนะครับรู้สึกว่าจะแจกเป็นทองหรือเปล่านะ2ไหม จัดไปครับแค่2ทองเองนะ เฮ้ย ไข่อีเตอร์เอนะครับเก็บไว้นะ กิจกรรมน่าจะพรุ่งนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดอ่ะเดี๋ยวขอดูหน้ากิจกรรมหน่อยดิมีไหมไม่มีนะครับแต่คิดว่าน่าจะพรุ่งนี้นะ เก็บไว้เลยครับไข่ทองรู้สึกว่าจะแจกเป็นทองไหม ตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่ได้บอกอะไรนะครับในคำอธิบายนะก็รอไว้เลยครับพรุ่งนี้น่าจะแจกนะ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงนี่แบบ เข้ากับเดือนเมษามากนะ เดือนเมษานี่มันเป็นเดือนแห่งการตลกเนาะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงเข้ามาก็เป็นตัวตลกเนาะ เข้าตรีมเลยนะครับเนี่ยโอ้โห เข้าตรีมมากเนี่ยเห็นไหมมีคนได้น้ำขึ้นน้ำลงอยู่นะก็คือไอ้จระเข้นั่นแหละ ก็ก่อนหน้านี้มีคนได้ครับแต่ตอนนี้ก็ เปลี่ยนแล้วนะครับเนี่ยเป็นตัวตลกเนาะ เดี๋ยววันที่8มันก็เปลี่ยนกลับเป็นจระเข้นะครับหรือไอ้เข้เนาะ ก็สำหรับมุมมองผมนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับสายเติมอีกหนึ่งอย่างนะครับนี่เลย พาร์ท น่าสนใจจริงๆครับเนี่ย คือถ้าใครมีตังค์อ่ะปลดไปเลยครับไม่ต้องเสียดาย คุ้ม แล้วก็สุดท้ายเลยครับสุดท้ายจริงๆครับ จะใช้จ่ายคูปองทั้งทีครับตรงนี้ครับสำคัญมาก สิทธิพิเศษครับนี่100ปองอ่ะคุ้มมากๆนะครับ คุ้มจะจัดเลยอะ แต่ส่วนตัวนะครับผมก็ซื้อดองไว้ละ140วันก็เยอะละเดี๋ยวใกล้หมดนะครับเดี๋ยวเราค่อยซื้อนะตรงนี้แนะนำจริงๆครับซื้อไว้สัก2เดือนนะเผื่อๆเลยครับ ให้มันเหลือไปสัก1เดือนอ่ะ กำลังดีเลยครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากจริงๆนะก็ อัปเดตกิจกรรมนะครับ เพราะว่าเดือนเมษายนนี้แจกของดีจริงนะยอมรับเลยครับ ตั้งแต่ วัน อะไรแล้วนะ April Fool Day ใช่ไหมดีจริง เศษปืนคู่อ่ะ30เศษอย่างต่ำอ่ะ หรือใครนะครับที่เป็นสายฟรีไม่มีหินกลางนะครับก็จัดได้นะเพราะว่าแจกฟรีจริงๆ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ